นี่หาที่ มันติดตรงไหนไม่รู้เนี่ย ติดขอบปากแน่เลยมันไม่มีฟันอยู่แล้วนะไอ้พวกนี้
วิ่งมาชนเบ็ดผมบอกว่าเนี่ย
ฮะ
วิ่งมาชนเบ็ดผมแน่เลย
เออน่าจะชนอ่ะ
ผมใส่เอ็นผมบอกเนี่ย
อย่านะยังไงก็ให้ได้อุ้มก่อนนะ
เอาก็ย้ายที่มันมีตัวนะ
เออมันมองเห็น มีค่าขึ้นด้วยเว้ย เล่นไปก่อนให้มันเหนื่อยก่อน
แค่สวิงในบ่อน้ำ
เดี๋ยวจะทำที่ช้อนให้มันเนียนๆก่อนมันหักเนี่ย แค่ได้หัวหนึ่งก็เข้าแล้ว อยากจะรู้ว่าหัวมันอยู่ไหนแค่นั้นเอง มันยังไม่รู้ว่าหัวมันอยู่ไหน นี่ถ้าตกแข่งมึงตายเลยทั้งบ่อเนี่ย 2,000 บาทครับ
เข้าแล้วนี่ มาแล้ว
มันไม่หยุดเลยเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย เดินแล้ว
อันนี้เซียนแปะเลยครับเซียนแปะ
นี่สมแล้วสั่งมาครับ ไปกันไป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  สู้มันเลยเหรอไม่ต้องเย็นๆนี่หัวเห็นแล้วหัว เย็นๆไปก่อนเรื่อยๆ เย็นๆนะเวลาสมเถนะ เราอย่าไปรีบกับมัน ให้มันเหนื่อยให้มันเพลียเหมือนเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเพลียแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็เหนื่อยแล้วครับ
คนนะครับเหนื่อยแล้ว
เนี่ยปวดหลังเลย
เป็นหลังแล้ว
อ๋อพี่ไทย
ขึ้นถ่ายรูปได้ก็ปล่อยแล้วครับ
ครับ
เอามันเป็นแม่บ่อไปเลย
มาแล้ว ได้แล้ว
รางวัลไหมเนี่ย
ฮะ
ถ่ายรูปไปติดไว้
ครับ
หน้าร้าน
ถ่ายรูปไปติดไว้ เดี๋ยวผมอุ้มให้ ผมขึ้นมาก่อนเถอะ แต่พวกผมเห็นตัวมันแล้วแหละ
อ๋อ
เห็นหลังมัน
นี่ครับ เจ้าของร้าน
จากหลังไปหาหางประมาณศอกนึงห่าง
กำลังบ้วนน้ำ
แต่ยังไม่เห็นตัวแต่เห็นหางกับหลังแล้ว
ลงไปแล้วแบบ แล้วเราก็ไม่มีเนี่ยลงในน้ำอ่ะ
มันลงไปในหญ้าเราก็ลงไปช้อนมันในน้ำน่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
เราก็เอาให้มันสุดอยู่เย็นๆ
นี่เกี่ยวหางหรือเปล่า
เออเกี่ยวหลังวะเนี่ย
เออ
ไอ้เหยียบฟองไงแล้วผมแช่ไว้แล้วผมหันมาอีกทีนึงเบ็ดก็วิ่งไปแล้ว
อ๋อครับครับ
เพราะปากว่ะ เราก็ว่าตรงเนี้ยข้างปากเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงได้ยังครับเนี่ย มาละ มันจะเข้ากอหญ้า ออกแล้วออกแล้ว
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ไอ้พวกนั้นนึกว่าใหญ่เลยเจอตัวนี้เข้าไปหนาวอ่ะ
เร็วมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แช่น้ำไว้ ดูแช่น้ำไว้
อะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แช่ไว้แช่ไว้แช่ไว้อย่าให้มันเห็นสวิงแช่ตอนต้องแช่ก่อนที่มันจะมาถึง
แช่ไว้ เดี๋ยวหัวลอยกันไอ้นี่
น่าจะเกาะ
มาทีนี้มา
โอ้ยเกี่ยวหลังมาเว้ย
เกี่ยวหลังว่ะ
เกี่ยวหลังเกี่ยวหลัง
เฮ้ยเกี่ยวใต้ปาก
มา หมดแรงให้มัน
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วมาหันหัวมามัน
เดี๋ยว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 
หันหัวมาหันหัวมา ไม่โดนอ่ะ
มาแล้วยังมันดีเข้ากอหญ้าอยู่ครับระวังระวัง
เอา
หงายท้องแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกเอาพลิกขึ้นมา
ต้องงัดหัวลอยหน่อยฮะต้องงัดหัวลอยโอเคละ
งัดหัวลอยหน่อย
เทพา
โอ้ไม่ถึง
โอ้ ย
18 โลไหม
โอ้โห
8 โลได้
ดูครับดู บึกบึก
มันบึกหรือมันเทพาวะเนี่ย
โอเทพาครับ
ป้าเทพา
ปลาบึกไม่มีฟัน